สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World กับโมดูลเฮลิคอปเตอร์ AH64D นะ Apache ของเรานะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเรื่องปุ่มนะครับ HOCAS หรือปุ่ม Setting ของ Joystick เรานะครับ ของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนมันจะงงมากนะครับ แม้กระทั่งผมเองที่อ่านคู่มือมาแล้วนะครับ ก็ยังโคตรมึนตึ๊บเลยจนกว่าจะต้องลองนะครับ แล้วก็ ทำความเข้าใจกับปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็จะสรุปมาให้เฉพาะปุ่มที่ มีความจำเป็นนะครับ มีผลต่อการเล่นนะครับ ก็ก่อนไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปุ่มที่ผมจะแนะนำอ่ะ กว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มันยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าระบบมันยังไม่มานะครับ ซึ่งมันคืออะไร เดี๋ยวไปบอกตอน setting นะครับ ซึ่งมันจะเห็นเอง โอเค มาที่การตั้งค่านะครับของปุ่มเรานะครับ ก็สำหรับ Apache เนี่ย จะมีชุดคำสั่งเนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม อันนะครับ ที่คุณเห็นก็คือ Pilot Josh เอ ไอ Helper และ ซี พี จี ก็คือ Copilot Gunner นะครับ ซึ่งอันที่เป็นของ Josh เอ ไอ Helper เนี่ย ตัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่ากดมาคีย์บอร์ดได้ เราก็จะเริ่มจากตัว Pilot ก่อนนะครับปุ๊บ อ่ะ ตัว Pilot และไปที่หมวดนะครับ มันจะมีอยู่ สาม หมวด ที่ต้อง setting แต่ว่ามันใช้รวมกันทั้งหมดทำไมแค่แยก split มาให้เราไม่งงนะครับ อันแรกนะครับ มันจะมี Collective Stick นะครับ มี Cyclic Stick นะครับ ก็คือไอ้ stick ระหว่างขา Collective ก็คือที่อยู่ทางซ้ายเรานะครับคือใช้ขึ้นลง ซึ่งจะ setting อย่างนั้นจะกดทีละอันเนี้ยก็แยกก็ได้นะครับจะได้ไม่งง แต่ผมจะรวมมาทีเดียวก็คือใน HOCAS นะครับ HOCAS ก็คือ HOTAS System ของ ไอคอปเตอร์ลำนี้แหละนะครับ ก็คือการสั่งคำสั่งต่างๆเนี่ยผ่านปุ่มคีย์ลัดนะครับ ซึ่งเฮ้ยมันสั่งได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่เท่าของ เอ สิบ นะเพราะ เอ สิบ จะ เรียกว่า ได้ Amazing กว่าเยอะมากเลย ถัดมานะครับ ชื่อปุ่มคำสั่งเนี่ย หรือปุ่มคำสั่งต่างๆของฮอลำนี้คือ มีความ Amazing จากหนึ่งก็คือ มันเป็นความหมายที่ค่อนข้างจะตรงตัวนะครับ คือมันเขียนไว้ข้างหน้าเลยนะครับ แบบอะไรคืออะไรก็คือสิ่งนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเลย ยุ่งยากไม่ต้องไปแปลอะไรมาก มันแทบจะตรงเป๊ะเลยนะครับ โอเค อันแรกนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ Weapon Trigger Switch นะครับ Second Detent นะครับ อันเนี้ยจะมีอยู่ทั้งหมด อ่าสามตัวนะครับ หรือ หก ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดไปเอาแค่ สามตัว ทำไมถึงต้องเป็น Second Detent นะครับ Second Detent ก็คือมันจะเป็น ไกปืนเนี่ยของฮอลำเนี้ยมันจะเป็นสอง stage นะครับ กดครั้งแรกมันจะเป็น First Detent เช่น อาจจะยิงแค่เลเซอร์ชี้เป้านะครับ พอกด Second ปุ๊บก็คือยิงปืนไปเลยนะครับ แต่เนี้ยจอที่เราใช้เนี่ย ส่วนใหญ่มันมี stage เดียวก็คือกดครั้งเดียวนะครับ เราก็จะใช้เป็น Second Detent ไปเลยนะครับ ก็คือกดปุ๊บยิงแม่งเลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ของตำแหน่ง Pilot นะครับ อันนี้จะสำคัญนะครับ ก็คือ Weapon Trigger Guard นะครับ Open หรือ Close ก็ตาม Guard ก็คืออะไร คือที่หน้าไกปืนเนี่ย มันจะมีฝาครอบนะครับ กันเรากดไกปืนลงไปนะครับ มันจะยิงไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ้โมดูลตัวเนี้ยนะครับ มันมีฝาครอบอยู่นะครับ นั้นบางคนจะงงว่าเอ้ยเป็น Master Arm on แล้วกดแล้วแม่งไม่ไปนะครับ เพราะว่าฝาครอบแม่งปิดอยู่นะครับ กดไม่ออก <laughs> นะครับมันต้องตั้งปุ่มนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งปุ่มบนคีย์บอร์ดไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้กดอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็บางทีเราจะรู้ได้ไงหรอว่ามันเปิดปิดนะครับ คือมันไม่มีแอนิเมชันนะครับ ผมลองดูสังเกตดูหลายรอบแล้วไม่มีแอนิเมชันเปิดปิดให้ผมเห็นนะงั้นเราก็ไม่รู้ อ่า ดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องตั้งเป็น Open and Close ก็ได้ จะตั้งเป็น Open อย่างเดียวเลยก็ได้ แล้วคุณก็ไปสับ Master Arm เอาอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดไป ถัดมานะครับ อันนี้แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะ ก็คือ อ่า trim นะครับ อันนี้ อ่า trim เนี่ย ของฮอลำนี้มันจะเป็น hatch switch นะครับ มันจะมีอยู่ สี่คำสั่งนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ที่ใช้ได้เนี่ย มันจะมีแค่ สอง ปุ่มนะครับ ที่ใช้เป็นหลัก แต่จริงคือแค่ปุ่มเดียวเลยก็ได้นะครับ อันที่คุณต้องตั้งเป็นหลักนะก็คืออันที่เป็นตัว R up นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ซึ่งมันจะย่อมาจาก อ่า release นะครับ trim release คือเมื่อเรากดปุ่มเนี้ยค้างไว้เนี่ย แล้วเราดัน stick เนี่ย trim มันจะเลื่อนไปตาม stick แต่เมื่อเราปล่อยมันจะเป็นการล็อก stick ไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้ว trim helicopter มาเป็นการที่ใช้บ่อยมากๆนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการบินนะครับ ถัดมานะครับ อ่า trim left กับ right มันคืออะไรนะครับ เอ แอล กับ เอ ที นะครับ มันคือ เอ ที เนี่ยก็คือ hold altitude mode นะครับ หรือ hold position mode นะครับ ส่วน เอ แอล อ่ะก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นการเหมือนอิงความสูงจากเรดาร์มัลติมิเตอร์ แต่ผมก็ลองกดดูแล้วนะครับ ลองใช้งานแล้วเหมือนฟังก์ชันมันยังไม่มานะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่อันที่ตกไปทางซ้ายเท่านั้นนะครับ อันที่ตกไปทางขวาใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหม เอาจริงมันไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเครื่องมันก็ค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนะครับ ใช้การ trim เอาแล้วก็คุม stick เอานี้หน่อยมันนิ่งกว่านะครับ ส่วนไอ้ autopilot ที่เป็น hold altitude hold position เนี่ย มันเอาไว้ใช้แค่ตอนมีเดินทางแบบ เออ มันเมื่อยอะไรเงี้ย แต่จริง trim มันก็อยู่กับที่อยู่แล้วนะครับ นั้นไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ แต่หลักให้ตั้งตัว up มาเป็นหลัก ถัดมานะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้จะสำคัญนะครับ Weapon Action Switch นะครับ มันจะมีอยู่ สี่คำสั่ง แต่มีอันนึงที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คืออันที่เป็นตัว A นะครับ A ย่อมาจาก Air to Air Mode นะครับ หรือ Air to Air Weapon นะครับ ก็คือจะเป็นการกดลง ซึ่งไอ้โมดูลที่เราเล่นรุ่นนี้เนี่ย มันไม่มีนะครับ มันไม่มีฟังก์ชันตรงนี้ เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ นั้นมันก็จะเหลือ G นะครับ up G G ย่อมาจากปืนนะครับ กันนะครับ M นะครับ ย่อมาจาก Missile นั่นคือ Hellfire นะครับ แล้วก็ R ย่อมาจาก Rocket นะครับ ก็คือ Hydra เราสำหรับตำแหน่ง Pilot อะอาวุธที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย มันจะมีแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือปืนนะครับ ปืนเราสามารถเซตให้มันยิงแบบ fix หรือว่าให้มันยิงตามหมวกได้นะเราเลยต้องเลือก Weapon Select เป็นปืนนะครับ ถ้าถัดมาคือ Rocket นะครับ ก็คือจรวดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ อ่าเพื่อความในการง่ายในการยิงเนาะตำแหน่ง gunner ก็สามารถยิงได้ แต่ตำแหน่ง pilot ยิงมันจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนคุมเครื่องไง มันเล็งกะง่ายกว่านะครับ ส่วน Hellfire เนี่ย มันยิงไม่ได้นะครับ แต่ก็ตั้งนั่งเหมือนกันแหละ <laughs> เพราะว่า Hellfire เนี่ย โอเค คุณอาจจะลั่นไกได้ แต่คุณไม่สามารถ designate เอ่อ laser ชี้เป้าได้เว้นแต่ว่าเรายิงแบบ อ่า ใช้ system อื่นนะครับ ในการยิงมันก็ได้ แต่ตอนเนี้ยมันกดไม่ได้นะ มันกดไม่ไปแล้วมันจะเหลือแค่ปืนกับ rocket เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Symbol Switch Up กับ Down นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบ HUD ของหมวกเรานะครับ กดลงเนี่ย มันจะเป็นการเอา symbol ในรูปแบบ hover mode ขึ้นมานะครับ ส่วน up เนี่ยจะเป็นการเอา symbol รูปแบบ flight mode นะครับ มาแสดงผลให้เราดู ซึ่ง สองอย่างนี้จะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สับไปสับมาในการช่วยในการบินนะครับ อ่ะ ก็แนะนำให้ตั้งไว้ตั้งบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ถัดมานะครับก็คือ Tail Wheel Lock and Unlock นะครับ อันนี้ก็คือใช้การปลดขาล้อหลังนะครับ ใช้การกดปุ่มใช้กดปุ่มบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะ มันง่ายต่อการแท็กซี่นะครับ แต่มันมันไม่ได้เป็นปุ่มอะไรที่กดบ่อยขนาดนั้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Flare Display Button นะครับ แล้วก็มันจะมี Chaff ด้วยนะครับ มันจะอยู่คู่กันนะครับ คือปุ่มปล่อย flare ปล่อย chaff มันจะอยู่บน stick นะครับ แต่ว่ามันเป็นปุ่มที่อยู่แยกกันนะ ไม่ได้เป็นแบบชุดสวิตช์เดียวกัน ก็หลักๆเราใช้เนี่ย เราใช้เป็นเอ่อ flare นะครับ flare มันรู้สึกจะไม่มี auto นะ ผมพยายามลองหาดูแล้ว แต่ว่า chaff เนี่ยจะมี auto ให้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่กันไปนะครับแต่ว่าอ่า Apache มี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ สามารถตรวจจับเรดาร์ล็อกได้ แล้วก็ missile ที่พุ่งเข้ามาหาตัวเราได้นะครับ นั้นไอ้ปุ่มเนี้ยเราบินฮอเราได้ปล่อย flare บ่อยแน่นอนนะ เพราะว่า MANPAD จะเป็นคู่อริกับเราที่สุดและมากกว่า missile เรดาร์ทั้งหลายนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้ฟังก์ชันในตัวเครื่องนะครับ ในความสะดวกแล้วก็การ setting ต่างๆนะครับ ก็คือ cursor นะครับ อันนี้นะผมเซตเป็นปุ่มอย่างเดียว เพราะว่าตัวขยับที่เป็น down left right up อะไรเนี่ย ผมใช้เป็นแกนนะครับบน stick ผมนั้นผมก็จะเลื่อนไปมาด้วยความ smooth กว่าได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันแค่กดปุ่มให้มันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ cursor คืออะไรนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี่คือ cursor เนี่ย เราใช้ในการ select ต่างๆนะครับ คือมันทำได้เหมือน เอ สิบแปด คือเราเลื่อน cursor ไปหาแล้วกดกึ๊กอ่า มันเลือกให้เลยแบบนั้นนะครับ รวมถึงใช้ในการ add waypoint นะครับ ก็ด้วยนะ มันจะเป็นความรวดเร็วมากนะครับ ก็สิ่งต้องปุ่มที่ต้องใช้นะครับ ก็มี enter นะครับ ก็คือกดคลิกลงไปนะครับ แล้วก็อ่า cursor display select button นะ อันนี้ก็คือให้ cursor เนี่ยมาสับจอซ้ายขวาจอขวานะครับ มันจะเป็นปุ่มเดียวกดแล้วสับซ้ายขวาเลยนะครับ มันไม่ต้องกดแบบค้างแบบเครื่องบินนะครับ อ่า ทีนี้มาดูของ ซี พี จี นะครับ หรือ Copilot Gunner นะครับ อันนี้คือปุ่มหลักๆเนาะ แต่จริงปุ่มมันไม่ต้องเยอะอะไรมากนะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าใน ซี พี จี เนี่ย แม้ว่าจะเป็นพลปืนหน้าแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ตั้งแกนควบคุมเอาไว้ด้วยนะครับ แค่ อ่า แกนหลักนะครับ เช่น อ่า pitch roll yaw นะครับ collective ก็คือแค่ control เฉยๆก็พอนะ เผื่อในกรณีที่ อ่า ตัวนักบินจอชเรามองเท่งนะครับ หรือเพื่อนมานั่งหลังแล้วแอะคอหักตายนะครับ แล้วเรายังขับได้ หรือว่าเพื่อน เอ เอฟ เค นะครับ แล้วโยนการบังคับมาให้เรานะครับ มันยังให้ขับได้ต่อนะครับ ก็ตั้งการ control ไว้ แล้วก็ตั้ง trim ไปด้วยนะครับ เหมือนเดิม แค่นั้นก็พอ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ย ชื่อคำสั่งของ อ่า ในฟังก์ชันของพลปืนเนี่ย มันจะเหมือนของ Pilot เป๊ะเลยนะครับ คือมันจะมีชุดคำสั่งแบบเดียวกัน stick แบบเดียวกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาตั้งเนี่ย ผมแนะนำให้ตั้งไปที่ อ่า ที แดก นะครับ นี่ว่าจะเป็นชุดคำสั่งนี้ ที แดก คืออะไรนะครับ อ่ะ สับไปข้างหน้า ที แดก ก็คือไอชุดคำสั่งที่อยู่ข้างหน้าจอตรงกลางเนี่ย ที่คู่กับจอ อ่า แท็เนี่ยครับ ทางซ้ายทางขวามันจะมี grip อยู่เห็นไหมอ่ะ แล้วมันเหมือนกันยังไงนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ มือขวาเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมี เอฟ ซี อาร์ อ่า เลือกเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัว Collective นะครับ เห็นไหมเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่ามันจะมีเยอะกว่า เพราะว่ามันจะเป็นเลือกการ อ่า การเลือกของ เขาเรียกว่าการ setting กล้องนะครับ กล้องของเรา กล้อง ที แดก กล้องจมูกเครื่องเรา นะครับ แล้วมันจะมี hand grip อยู่สองอันนะครับปึ๊บ งั้นถามว่าเราต้องตั้งครบทั้งหมดของ hand grip ไหม ไม่ต้องนะครับ เอาแค่หลักๆก็พอ เพราะว่าที่เหลือเนี่ย อย่างที่คุณเห็นเนี่ย ผมเอาเมาส์ไปชี้แล้วกดได้นะครับ งั้นคุณไม่จำเป็นจะต้อง อ่า ตั้งบนจอยทั้งหมดหรอก หรือตั้งคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดทั้งหมดหรอก คลิกเอาก็ได้นะ เพราะบางปุ่มมันแทบจะไม่ได้กดนะครับ โอเค กลับมาที่การ setting นะครับ ถ้าอยากให้ง่ายนะครับ ก็แยกเป็น left อ่า have hand grip หรือ right hand grip ก็ได้นะครับ ถ้าเอารวมก็เลือกเป็น ที แดก ไปนะครับ อ่ะ ปุ่มหลักๆนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ อันแรกนะครับ อันนี้นะครับ มันจะอยู่ right hand grip ก็คืออยู่มือขวานะครับ R H G นะครับ มันจะเป็นอ่า trigger second stage นะครับ มันคืออะไร มันคือปุ่มสำหรับยิงเลเซอร์ชี้เป้าของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเลเซอร์ชี้เป้าเนี่ย มันจะใช้ทั้งวัดระยะและชี้เป้าให้กับอ่า Hellfire ด้วยนะครับงั้นปุ่มนี้เนี่ย มันต้องใช้นะครับ และเป็นปุ่มที่ต้องกดค้างนะครับ เวลาที่เรายิง Hellfire ไปเนี่ย เราชี้เป้าเนี่ย เราต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ มาอยู่มือขวานะครับ อ่า ที่จอนี้นะครับ ถัดมานะครับ แบบเดียวกันนะครับ แต่เป็นมือซ้ายนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็น Weapon Trigger Switch นะครับ มันอยู่ด้านหลังนี้ ก็กดปุ๊บก็คือยิงอาวุธอ่ะ พูดง่ายคือไกปืนนั่นแหละครับ อ่ะ ง่ายนิดเดียว ถัดมานะครับ ที่ Left Hand Grip เนี่ย จะมี Weapon Action Switch นะครับ ให้ใช้ของ Hand Grip นะครับ อย่าไปใช้ของ Collective นะครับ เพราะว่าของ Collective มันจะถูกล็อกไว้จนกว่าการโอนถ่ายการควบคุมเนี่ยจะโยนมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจะใช้ของ Hand Grip และ Select ไปนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือกดผ่านจอ อ่า เอฟ เอฟ ดี ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เร็วพอนะ ผมว่าแนะนำว่าให้ตั้งเป็นปุ่มดีกว่านะมันเร็วกว่านะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะสำคัญนะครับ ก็คือใน right hand grip เนี่ยจะมี side select switch นะครับ อันเนี้ยผมแนะนำให้ตั้งทั้ง สี่ อันเลย แต่ตอนเนี้ยมันใช้ได้แค่ สอง อันนะครับ อีก สอง อันมันยังไม่มานะครับ มันก็จะมี หนึ่ง เอช เอ็ม ดี นะ เอช เอ็ม ดี ก็คือ helmet นะครับ Side select switch คืออะไร Side select switch ก็คือการให้เครื่องเนี่ยมันเลือกเซนเซอร์อะไรนะครับ จากอันเนี้ยเราเลือกเป็นหมวกนะครับ ก็คือให้เซนเซอร์เนี่ยมาจับที่หมวกเรานะครับ อ่าถ้าเลือกเป็น ที แด อ่า เลือกเป็น แท็ นะครับ ก็คือให้เซนเซอร์การควบคุมเนี่ยไปอยู่ที่กล้องหน้าเครื่องนะครับ อ่ะประมาณนี้มันก็คือเหมือนกันเลือกเซนเซอร์ว่าเฮ้ยคุณจะ control อะไรแค่นั้นเองนะครับ เอฟ ซี อาร์ นะครับ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มานะครับ Flight Control Radar คือไอ้โดมที่อยู่บนหัวนะครับ อนาคตรอไปนะครับ แต่ว่าตั้งรอไว้ได้เพราะมันต้องใช้แน่นอน ถัดมานะครับ อันนี้นะครับเป็นเพื่อความสะดวกนะครับ ก็คือ แท็ นะครับ เอฟ โอ วี นะครับ มันจะมี normal นะครับ narrow wide medium แล้วก็ zoom อันนี้ก็คือการซูมกล้องนะครับ มันยังไม่ได้เป็นการซูมแบบอ่าเขาเรียกว่าไงแบบหมุนเลนส์กล้องอ่ะแต่เป็นการขยายภาพไปเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งโอเค ถ้าคุณไม่ตั้งบนจอยนะครับ ไม่มีสะดวก ก็ไปตั้งที่เอ่อไม่ต้องไปตั้งก็ได้ ไปกดที่ข้างหน้าจอเลยก็ได้นะครับ ที่ hand grip มันกดได้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะสำคัญนะครับ คือที่ right hand grip เนี่ยจะมี side slave button นะครับ มันก็คือให้อ่าเช่นถ้าคุณเลือกจอ แท็ นะครับ แล้ว กด slave เนี่ย จอกล้องก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะขยับว่าขยับได้นะครับ แต่ว่าถ้ากดปุ่ม slave ทีนึงกล้องก็จะกลับมาล็อกนะครับก็คือเหมือนแบบเป็นปุ่มล็อกกับปลดล็อกแค่นั้นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Linear Motion Compensation นะครับ แอล เอ็ม ซี Button นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรคือปุ่มนี้คือให้กล้องอ่ะ เปลี่ยนจากการขยับแทนที่ อ่า คุณสมมุติว่า ขยับลูกศรไปทางขวานะครับ คือกดปุ่มสมมติว่ากดเลขหกเนี่ยให้มันหันขวา มันก็จะหันขวาเต็มแรงไปเลย แต่ว่าถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ กล้องนะครับ มันจะล็อก position ไว้นะครับ ก็คือคล้ายๆการ track แหละนะครับ มันจะล็อก position ไว้ แต่ว่าถ้าคุณกดเลขหกเนี่ย มันก็จะเป็นการเหมือนใส่ force นะค่อยๆมันค่อยๆ smooth อ่า smooth ในการขยับตามไปนะครับ เช่น ถ้า อ่า คุณกด motion นะครับ ไปที่รถแล้วรถมันวิ่งอยู่นะครับ แต่คุณจะขยับตามมันอะคุณจะไปดันจอยตลอดเวลาก็ไม่ไหวอะมันเหนื่อย ก็กด motion แล้วก็ใส่ force มันไว้ว่า โอเคประมาณนี้แหละให้มันเล็งตามไว้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปขยายความตอนที่ผมสาธิตการใช้จอ แทส อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ตั้งไว้ ถัดมานะครับก็คือ แอล เอช จี นะครับ left hand grip นะครับ cursor นะครับ แบบเดียว pilot เลยนะครับทำไมต้องตั้งนะครับ คือแบบเดียวกัน เงื่อนไขแบบเดียวกันนะครับ ตั้งให้หมดนะครับ left right up down นะครับ enter นะครับคำสั่งถัดมานะครับก็คือ left hand grip นะครับ T A S sensor select นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งเป็น FLIR กับ ที วี นะครับ ก็คือเปลี่ยนภาพของกล้องเนี่ยเป็นอินฟราเรดหรือจอทีวีนะครับ แค่นั้นเอง อย่างสุดท้ายนะครับ อ่า มันตั้งเป็นปุ่มนะครับ แต่ว่าในกรณีของผมเนี่ย ตั้งเป็นอ่าแกนไปแล้วนะครับ งั้นขอใช้ Assign นะครับ มันจะได้เห็น นี่อยู่ตรงนี้นะครับ มันคือ right hand grip นะครับ manual track control นะครับ ถ้าเป็นปุ่มเนี่ย มันจะมี right hand grip manual track อ่า left right up down นะครับสี่ทิศทางแบบเดียวกัน แต่เนี้ยสำหรับคนที่มีจอยเนี่ย ก็ใส่เป็นแกนจอยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมมีแกนอนาล็อกนะครับ อยู่ที่มือขวาและมือซ้ายนะครับ แต่มือซ้ายมันไม่ได้ใช้ก็เลยมาใส่ไปตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือใช้เลื่อนกล้องแหละนะครับ เมื่อเรา slave แล้วเนี่ย เราก็ใช้ตัวเนี้ยเลื่อนกล้องไปมา ถ้าไม่ตั้งกล้องจะขยับไม่ได้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็จบกันไปกับปุ่ม Control นะครับ มันจะแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือของ Pilot และของ ซี พี จี นะครับ ซึ่งผมอธิบายความหมายมันไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเราตั้งอ่ะ มันจะได้ไม่งงครับ ว่ามันจะใช้ทำอะไรบ้าง ก็หลักๆนั่นคือปุ่มที่ต้องใช้นะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับ ที่ยังไม่ต้องมา อ่า ยังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็คือของพวก เอฟ ซี อาร์ ทั้งหลายนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี อาร์ ก็คือ Flight Control Radar ซึ่งบนไอ้ไอ้โดมกลมๆอยู่บนหัวนี่แหละ มันยังใช้ไม่ได้ มันยังไม่มานะครับ แล้วมันยังไม่มีฟังก์ชัน ดังนั้นการตั้งค่าไปเนี่ย เหมือนมันตั้งค่าเปล่านะครับ รอให้มันมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ทีหลังได้นะครับ แต่มันได้ใช้แน่ๆนะ เพราะมันเป็นฟังก์ชันที่ มีประโยชน์เยอะนะครับ โอเค ใครที่มาดูตอนหลังก็ถ้ามีปุ่ม อ่า เอฟ ซี อาร์ มาแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ซึ่งเอาไว้ดูคลิปการ setting ตอนที่ เอฟ ซี อาร์ มาทีนึงก็ได้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ